นิทานเรื่องอุเบกขาปรมัตถบารมี การประพฤติพรหมจรรย์ของพระโพธิสัตว์ สมัยหนึ่ง พระสุนัขขตะเป็นอุปถากของพระพุทธองค์ วันหนึ่งนุ่งสบงทรงจีวรถือบาตรตามเสด็จพระพุทธองค์ เที่ยวไปโปรดสัตว์ในกรุงเวสาลี เกิดไปพอใจหลักธรรมของท่านโกรคิตะ ปริพาชกเข้า จึงถวายบาตรจีวร แล้วไปอาศัยอยู่ในสำนักของปริพาชกนั้น ต่อมาปริพาชกนั้นตายไปเกิดเป็นอสูร จำพวกกาลันชิกาสูตร ท่านสุนัขขตะต้องสึกออกมาเป็นคฤหัสถ์ เท่านั้นยังไม่พอกลับเที่ยวติฉินนินทาพระพุทธองค์อีก กล่าวว่า อุตริมนุสธรรม คือญาณทัศนวิเศษ ซึ่ง พอแก่การเป็นอริยะเจ้าของพระพุทธเจ้าไม่มีดอก พระสมณโคดมทรงแสดงธรรมที่พระองค์ทรงกำหนดเอา ที่ตรึกเห็น ค้นคว้าเอาตามที่สอบสวนได้ความ ใช้การปฏิญาณของตน และธรรม ที่พระองค์แสดงนั้นเล่าก็ไม่ได้นำออกไปจากทุกข์โดยชอบแก่ผู้ปฏิบัติตามดอก คราวนั้นพระสารีบุตรเถระเที่ยวไปโปรดสัตว์ในกรุงเวสาลี ได้ยินคำติฉินนินทาเช่นนั้น กลับจากบิณฑบาตแล้วก็เฝ้าพระพุทธเจ้า กราบทูลเรื่องนั้นให้ทรงทราบ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบเช่นนั้นแล้วตรัสว่า สารีบุตร สุนัขขตะเป็นคนขี้โกง เป็นโมฆะบุรุษ ที่พูดอย่างนั้นด้วยอำนาจความโกรธเท่านั้น แม้อำนาจโกรธมากกล่าวอยู่ว่า ธรรมนั้น มิได้ให้พ้นทุกข์โดยชอบแก่ผู้ปฏิบัติ ดังนี้ เขาไม่ได้รู้อะไรเลย กล่าวแต่โทษของเราฝ่ายเดียวเท่านั้น ก็เขาเป็นโมฆะบุรุษ เขาจึงไม่รู้คุณของเรา ดูก่อนสารีบุตร ที่แท้คุณพิเศษที่ชื่อว่าอภิญญาหกของเราก็มี แม้ข้อนี้ก็เป็นอุตริมนุสธรรมของเรา ทศพลญาณสิบ เวสารัชญาณสี่ ญาณที่กำหนดรู้กำเนิดสี่ ญาณที่กำหนดรู้คติห้า แม้เหล่านี้ก็เป็นอุตริมนุสธรรมของเรา ก็ใครผู้ใดพูดว่าเรานี้ถึงพร้อมด้วยอุตริมนุสธรรม ถึงเรื่องนี้แล้วอย่างนี้ว่าอุตริธรรมของพระสมณโคดมไม่มีดอก ผู้นั้นไม่ละธรรมดำนั้น ไม่ถอนคืนความเห็นนั้น เขาถูกฝังลงในนรกเหมือนถูกจับมาฝังในหลุมฉะนั้น ครั้นตรัสถึงคุณ คืออุตริมนุสธรรมที่มีในพระองค์อย่างนี้แล้ว ตรัสต่อไปว่า ดูก่อนสารีบุตร ได้ยินว่าสุนัขขตะเลื่อมใส ในมิจฉาตบะด้วยกิริยาแห่งกรรมที่บุคคลทำได้ยากของโกรคิตะ เมื่อเลื่อมใสอยู่อย่างนี้ ก็ไม่ควรเลื่อมใสในเราเลย ความจริงในที่สุดกับเก้าสิบเอ็ด นับแต่กับนี้ เราได้ทดลองมิจฉาตบะของพวกพาเหียน เมื่อรู้ว่าสละในตบะนั้นมีจริง คือไม่บำเพ็ญพรหมจรรย์พร้อมด้วยองค์สี่ เรากล่าวว่าได้เป็นผู้ที่รู้เรื่องตบะอย่างยอดเยี่ยม เป็นผู้เศร้าหมอง และเศร้าหมองอย่างยอดเยี่ยม เป็นผู้เงียบฉี่ และเงียบฉี่อย่างยอดเยี่ยม พระสารีบุตรกราบทูลอาราธนา พระพุทธองค์จึงทรงแสดงความหลังดังต่อไปนี้ ในที่สุดคือ กับนับแต่กับนี้ พระโพธิสัตว์เกิดเป็นพราหมณ์ มีความดำริว่า เราจะทดสอบตบะของพวกพาเหียน คือพวกที่มีความคิดและการกระทำนอกลู่นอกทาง จึงออกบวชเป็นอาชีวก ไม่นุ่งผ้า คลุกเคล้าด้วยฝุ่นธุลีเงียบฉี่อยู่แต่ผู้เดียว เห็นมนุษย์แล้วต้องวิ่งหนีเหมือนเห็นสัตว์เนื้อเสือร้ายกินอุจจาระเป็นอาหาร กินมูลโคเป็นต้น เมื่อจะอยู่ด้วยความไม่ประมาท จึงอยู่ในไพรสนป่าเปลี่ยวตำบลหนึ่งในป่าใหญ่ เมื่ออยู่ในที่นั้น เวลาหิมะตกตอนกลางคืน ออกจากร่มไม้ไปอยู่กลางแจ้ง ชุ่มโชกด้วยหิมะ เวลากลางวันก็ทำนองเดียวกัน ทำให้ตนชุ่มโชกด้วยหยาดน้ำที่หลั่งไหลจากไพรสน เสวยทุกข์จากความหนาวทั้งกลางคืนและกลางวันอยู่อย่างนี้ หนึ่งเดือน ในเดือนสุดท้ายฤดูร้อน ตอนกลางวันพอรุ่มร้อนด้วยแสงแดดที่แผดเผาในกลางแจ้ง กลางคืนก็อย่างนั้นเหมือนกัน มีความรุ่มร้อนอยู่ในไพรสนที่สงัดลม หยาดเหงื่อไหลท่วมตัว คราวนั้นได้ความรู้ความเข้าใจที่ไม่เคยได้รู้ได้เห็นมาก่อนเลย เราร้อนแล้ว หนาวเหน็บอยู่คนเดียวในป่าอันน่าสะพรึงกลัว เป็นชีเปลือย ไม่ยอมผิงไฟแม้หนาวเท่าหนาว เป็นมุนีขวนขวายในการแสวงบุญ พระโพธิสัตว์ประพฤติพรหมจรรย์มีองค์สี่อย่างนี้ เห็นทางนรกปรากฏในเวลารุ่งอรุณ ทราบว่าการสมาทานวัดเช่นนี้ไร้ประโยชน์ ทันใดนั้นเองก็เลิกลัทธินั้นกลับคืนเป็นสัมมาทิฏฐิ ตายไปแล้วก็ไปเกิดในเทวโลกชะนี้แล พฤติการที่พระโพธิสัตว์แสดงออกให้ปรากฏนี้จัดเป็นอุเบกขาปรมัตถบารมี